คลิปนี้กบเลี่ยนหลามจะมาย้อนเวลาไปเล่น Roblox ในปี สองพันหก และ สองพันเจ็ด นะ
มาดูกันเลยว่าเกมสมัยก่อนมันจะสนุกสักแค่ไหน
โอ้โหทำไมภาพมันเก่าขนาดนี้เนี่ย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะย้อนเวลากลับไปเล่น Roblox ในปี สองพันหก และ สองพันเจ็ด นะ
เย้
มาดูกันว่าทุกคนครับว่า Roblox ในปีนั้นน่ะมันเป็นยังไงบ้างนะเว้ย
พอพูดถึง สองพันหก สองพันเจ็ด ฉันรู้สึกเป็นหนุ่มขึ้นมาเลยนะเนี่ย
อย่าว่าแต่หนุ่มเลยตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่เลยอายุหกขวบเองอ่ะ
เอ้ยนี่มันวัยรุ่นฟันน้ำนมนี่นา
ตอนนั้นเรารู้จัก Roblox ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ย
ไม่นะเอเลี่ยนนะฉันยังไม่รู้จัก Roblox เลยในปีนั้นน่ะ
อ้าว
ยังเล่นเกมไม่เป็นเลยด้วยซ้ำตอนนั้น
<laughs> นายยังกอดขวดนมอยู่อ่ะ
เออ
โอ้ยพอพูดถึงแล้วมันโคตรนานเลยนะเนี่ย
ใช่กี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะ
เอ้ยอย่ารอช้าอยู่เลยฉันอยากเห็นแล้วเว้ย
นั่นแหละทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อเสื้อนี้ด้วยนะครับผมเท่มากเลยนะ
ซื้อกันเยอะๆเลยนะทุกคน
อ่าอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เราไปดูกันเลยดีกว่านะพวกนายนะไปกันเลย
ไปเล
ไปเลย
ย
ว้าใจ
ว้ายว้าว
อ๋อยและตอนนี้ทุกคนครับเราอยู่ในหน้าเมนู Roblox ในปี สองพันหก แล้วนะโหดูดิพวกนายมันเก่ามากเลยนะเว้ย
โอ้
เอ้ย
แตกต่างจากตอนนี้มากเลย
เออแล้วเหมือนว่าตัวที่เราเล่นจะมีแค่ตัว noob หรือเปล่าเนี่ยลองดูซิที่อวตารเนี่ยทุกคนโอ้โหมีแต่ตัว noob แม่
Hello. แต่มีให้เลือกนิดเดียวเองนะเนี่ย
เออชุดก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ด้วย
โอ้โหไม่นะเราแบบไม่ได้เล่นกบเล่นหลามสุดหล่อเท่เลยเหรอเนี่ย
เสียใจจริงๆเลยเว้ย
เออคลิปนี้ทุกคนจะไม่ได้เห็นเอเลี่ยนหัวโต
ใช่โอ้นี่ไงพวกนายมันมีสีเสื้อตามตัวพวกเราอยู่นี่สีเขียวก็มีสีเทาก็มีสีฟ้าก็มีไง
เฮ้ยเออ
ฉันเลือกเรียบร้อยแล้วเว้ย
ฉันก็เลือกแล้ว
โอเคทุกคนเราเลือกเลยนะเราลองมาดูซิว่ามีเกมอะไรบ้างโดยการกดเกมตรงนี้เลยนะคะผมประมาณนี้โอ้โหดูดิมีเยอะมากอ่ะ
โอ้ยนี่มันเหมือนแบบร้อยเก้าเก้าเกมเลยนะเนี่ย
กี่เกมเนี่ย
เยอะมากเลยทุกคนคะมาดูซิเอาเราลองเล่นแบบว่าแบบบนๆแล้วกันนะอาจจะเป็นแบบยอดฮิต
งั้นเลือกด่านแรกไปเลยเว้ย
เออมาเนี่ยมีคนเล่นอยู่ทั้งหมดสี่คนนะเยอะมากเลยแบบนี้เป็นแบบเมื่อปี สองพันหกนะทุกคนครับไปเลยไปเล่นดีกว่านะมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างมันชื่อว่า Battle Brick ใช่ไหมอันเนี้ยแอร์ทุกคนเริ่มจากการมีเสียงโอ้ย
อ่ะอ่ะ
เสียงดีดหนังยางนี่มันอะไรเนี่ย
เออเออนั่นดิดังมากเลย
โอ้ด้านซ้ายไม่เลือกอาวุธโอ้นี่คือเอเลี่ยนนะทุกคนครับนี่ใส่ skill ใส่ในไปเลย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ฉันเองเว้ย
เฮ้ยฉลามมาแล้วอ่ะ
โอ้โหดูความสมจริงอันนี้ทุกคน
โอ้
พวกเราถูกโจมตี
โอ้ใครกันใครทำร้ายเรา
แล้วทำไมตอนเกิดพวกเราถึงตัวเด้งล่ะเนี่ย
เออนั่นดี
ความสมจริงสมัยก่อน <laughs>
<laughs>
อันนี้ทุกคนวางระเบิดได้โอ้แต่ว่าถือว่าดีอยู่นะสมัยก่อนเนี่ยในขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนี่
โอ้ยมาแล้วเกมเมอร์หกศูนย์
ว้า
โอ้ย
เออฉันตายฉันโดนฉลามอีเจ็คฉัน
โอ้โอ้ยแอบเฮ้ยถ้าทุกคนเห็นมันแบบว่าแรงๆนิดนึงนะคะไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีหกสิบ เอฟ พี เอส นะทุกคนครับ
วันนี้จะกอบนะ
วันดีเอเลี่ยน โอ้โหนายปล่อยเลยใส่ฉันมาโอ้โหโอ้
ฉันยิงนาสติ๊กอ่ะ
โอ้ขอหนังสติ๊กด้วยไง
โอ้ตายเลยโอ้
นี่
มาต่อสู้กันเลยเว้ยจ้า
นี่แน่นี่เอาไปเลยอ่ะ
สู้ไปเลยอ่ะ อันนี้คือความสนุกของเด็กสมัยก่อนสินะ
<laughs> ฉันเข้าไม่ถึงเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยอ่ะ
ไอ้
ไม่ค่อยสนุกก็กดออกเลยพวกนายไปไปหาเกมอื่นดีกว่าไหมโอ้แมปนี้คือชื่อน่าเล่นมากเลยนะพวกนาย Fantasy Kingdom นะเว้ยลองไปดูดีกว่าไหม
โอ้เราเข้าเลย
เออ เข้าไปเลยเว้ย
แม
เอออยากเห็นเหมือนกั่น
อันนี้ก็คือมีอาวุธให้เราได้ใช้อีกแล้วอ่ะ
เออไม่ต่างกันเลยกับเมื่อกี้
ไอ้พวกนายมีอาวุธที่ชื่อ sniper ด้วยเว้ย
เออ ไหนขอลองดูซิลองยิงไปโอ้โหดูโอ้มันยิงได้ไกลมากเลย
โอ้ยแมปพังด้วย
โอ้ดูดิอ๋อมันเหมือนเป็นไอ้นี่เว้ย อาร์ พี จี อ่ะพวกนายโอ้โหดู
โอ้ ยลวงด้วย
นี่ความสมจริงในสมัยปี สองพันหก นะทุกคน
มีเอาค้อนทำลายของด้วยนะเว้ย
ไหนลองดูซิ โอ้โหฟาดแบบนี้เลย เออ อ้าวแป๊บนึงนะพวกนายแล้วคำว่า Fantasy Kingdom นี่มันเอาไปทำอะไรต่อสู้กันเหมือนเดิมอ่ะ
เออฉันว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละแล้วก็น่าจะเป็นแค่ชื่อแมปด้วย
โอ้โห
เอ อไม่แฟนตาซีเลยเว้ย
เออดูดิมีแค่นี้เอง
เดี๋ยวนะมี
อะไรอ่ะ
โอ้โหฉันตลกเมมา Fantasy Kingdom เนี่ยเป็นแบบนี้แน่
เฮ้ยพวกนายพวกนายฉันสร้างของได้ด้วยเว้ย
ไปไหนอ่ะ
โอ้
อาวุธสามน่ะ
อาวุธสามมันคือก๊อปปี้นะเราสร้างไงอ่ะ
เออทำไงเนี่ย
กดคลิกเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไง
อ่ะคลิกแล้ว
นี่ฮะนี่สร้างแบบนี้ได้อ๋อ
สไลด์น้ำตาย
แน่
<laughs>
นี่ทุกคนผมเหยียบน้ำในปีสองพันหก
โอ้ยนี่มันบ่อน้ำพิษชัดๆเลยเนี่ย
เออลงไปไม่ได้อ่ะ
น้ำนี่ใสมากเห็นท้องฟ้าไปชัดเจนนะครับ อ๋อดือและเสียงอู้เดิมด้วยนะนี่
โอ้ยนี่อย่าบอกนะว่าอู้นี้มีตั้งแต่สองพันหกเลยนะ
เออ
เดี๋ยวใครทำอะไรในเสียงดังจังเลย
ฉันนี่แหละฉันทุบอ่ะ
โอ้ยงั้นนายก็หายไปซะเถอะ
อ้า
โอ้ยเจ้ากบเจ้ากบฉันมีของขวัญให้นายเว้ย
อะไรเหรอ
โอ้ยฉันตายไม่พักเลยอ่ะ
นี่ไง
ลูกอมเมนทอสหรือเปล่าเนี่ยขอกินดูสิ
โอ้ยใหญ่มาก
เอ๊ะ อ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันไม่ระเบิดสักที
เออฉันอุตส่าห์เล่นด้วยไม่ระเบิดสักทีเลยโหไปเลยไม่หนึกมาเบื่อออกดีกว่าไหม
เออไปหาแมปอื่นดีกว่าไม่หนุกเลยอ่ะ
ไม่แฟนตาซีไม่เห็นมีเวทมนต์เลยอ่ะ
พวกนายดูดินี่ไงถ้าเจอแล้วแบบนี้เขาบอกว่าให้เราหนีออกจากสิ่งก่อสร้างนี้เพื่อชนะไว้ลองดูไหมอาจจะเป็นเหมือน obby ไง
โอ้
กดเข้าไปเลย
แม
เออลองดูลองดู
่
โอ้ยมีท่าเดินด้วยเว้ย
ยังไงถ้าเดินอ๋อเออมาไม่ได้เดินตัวเรียบอีกแล้วทุกคน
ฉันเพิ่งเข้ามาเน็ตช้าเหลือเกิน
<laughs> นี่สมัยก่อน
เน็ตสองพันหก
เออเน็ตสองพันหกอ่ะ
เอ อ เอ
โอ้ยมีให้เราสร้างเกาะด้วยอะเนี่ย
เออเราสามารถแยกคลิกบล็อกพวกนี้โอ้ยเดี๋ยวเลื่อนบล็อกวางได้เหรอ
โอ้
เนี่ยทุกคนสามารถสร้างได้เลยนะครับเนี่ย
อ่า
และไหนละทางออกฉันอยาก escape เพื่อชัยชนะแล้วเนี่ย
น่าดีออกยังไงอ่ะ
เออแบบนี้คือต้องให้เราออกจากสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ
ขึ้นข้างบนได้หรือเปล่าเนี่ย
ไหนลองดูอ้อยเดี๋ยวหูดู
ก็จะขึ้นได้ด้วย
เออเดี๋ยวขอลองปีนนี้ได้ไหม
โดดมาเลยอ่ะ
อาจืบ
โอ้ฉันตัวติดฉันตัวติดในปีสองพันหกโอเค
<laughs>
โอเคขึ้นมาแล้วโอ้ดูศพสุดน่ากลัว
อย่าเป็นเหมือนเขานะเว้ย
เออ
และนี่คืออะไรเนี่ยทำไมมันลกลุงลังจังเลยอ่ะ
เออฉันเดินต่อไปไม่ได้ด้วยอ่ะ
เราเราลองลบดีเราลองกดตัวอันแรกแล้วก็กดเคลื่อนย้ายได้ไหมลบออก
เออไม่ได้อ่ะจะเกิบอ่ะ
เออเหมือนจะไม่ได้นะพวกนายคือเดินเข้ามาทุกคน
มันเดินไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ no
เราก็เดินกลับไม่ได้ด้วย
จะรู้วิธีออกจากสิ่งก่อสร้างนี้แล้วเนี่ยกดซ้ายบนเลยออกตรงนี้ออกเลยเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนครับเรือไททานิกอันนี้น่าสนใจมากมาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนทุกคนครับเอาชีวิตรอดในเรือไททานิกหรือเปล่ามาดูกันเลยแม่โหดูเด้งเหมือนเดิมอืมเด้ง
อ๋ออ๋อเด้งโง่
ว้าย โอ้ยลงน้ำตายไหมเนี่ย
ไหนออกไป
พอลงน้ำยังตายก่อน
โอ้แสดงว่า Roblox นี่คือเกมเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคือลงน้ำลงอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้เนอะ
ใช่ฉันคิดแบบนั้นเลย
มาทุกคนนี่เรือไททานิกในปี สองพันหก นะคะมาเลย
หาสำรวจดีกว่า
โอ้โห โอ้ยและนี่เป็นแมปแรกเลยเนี่ยที่ไม่มีอาวุธนะ
เออใช่
เออแม่
ไททานิกโล่งแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
เออทำไมมันโล่งจังเลยอ่ะ
ที่มันเล่าวันนี้เพราะมันเป็นไททานิกในปี สองพันหก ไง
<laughs>
เว้ยแต่มันต่างกับปัจจุบันมากนะเนาะที่มีคนทำเกมเกี่ยวกับไททานิกอ่ะ
เอออันนั้นนี่แบบมีลมมีอะไรด้วย
เออปัจจุบันคือไททานิกนี่สุดยอดมากนะทุกคนเกม Roblox นะคะแต่นี่ก็ต้องเข้าใจนะว่ามันปีเก่าแล้วนะครับ
ไปทำได้แค่ชมวิวเองมั้งเนี่ย
เออ
อารมณ์เหมือนมาชมวิวโอเคไปขึ้นไปดูด้านบนมันขึ้นไปได้อีกนะเว้ยพวกนายเดินด้านนอกเหรอ
เออเข้ามาข้างดูข้างในก่อนก็ได้เอา
ขอลองดูสีด้านบนนี่โหสีขาว
ก็มีแค่นี้แหละเจ้ากบไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเลยเว้ยฉันขอหาภูเขาน้ำแข็งแป๊บหนึ่งนะเว้ย
เอออยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาบนนี้แล้วนะคะตรงจุดที่แจ็คกับโรสนี่คือมายืนกันตรงนี้พวกนาย
เจสโรส
อาตีดีดี ดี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  โอ้ลอยบนท้องฟ้าเลยอะเนี่ย
เออแม่น้ำนี่เป็นแผ่นเลยนั่นแหละพวกนายไม่มีอะไรทำนะออกเถอะ
เยี่ยมโชว์ไททานิกอย่างเดียว
และนี่ทุกคนอยู่ข้างไททานิกเลยนะครับ Sword Fight Testing นะเหมือนเป็นการแบบทดสอบการต่อสู้ด้วยดาบประมาณนั้นนะไปลองเล่นดูดีกว่าน่าสนใจมาก
เอ้ยฉันอยากสู้แล้วอ่ะไม่อยากยิงปืนเลยเว้ย
เออ
เออมาลองดูนะครับว่าการต่อสู้ด้วยดาบสมัยปี สองพันหก นั้นเป็นยังไงนะครับโอ้โหมีการโหลดที่ดูด้วย
โอ้เหมือน obby เลย
โอ้ยนี่มันเหมือนกับดักเลยนี่ obby ชัดๆเลยอ่ะ
โอ้นี่ดาบพวกนายลองฟันนี่อืม
ลองเลย
มือสังหาร
เอ๊ะ แม่ เอ๊ะสู้ต่อสู้เลยโอ้เดือว้าวนี่คือต้นกำเนิด
ว้าฮ่า
obby แล้วป่ะเนี่ยว้าว
เอ้ยเล่นไปเลย
เออ
นี่เซียน obby ทุกคนย้อนเวลามาเล่นนะครับนี่เลยเดินแบบนี้
ฉันเดินตรงกลางก็จบไปเนี่ย
แอร์เดินฉันมีความรู้สึกว่า Roblox สมัยก่อนเนี่ยนะพื้นผิวอะไรมันเหมือนเลโก้มากเลยนะ
ใช่ฉันว่าเขามีไอเดียจากเลโก้แน่เลยเว้ย
เออ
เอออะไรทุกคนแล้วเราเจออันนี้คืออะไรอ่ะอ่ะเก็บได้ว่ะเขาบอกว่าเป็นเกาะอ๋อเกาะต่อสู้อ๋อนี่ไงใส่เกาะเว้ย
ว้าว
โอ้ยต่อสู้เลยว้า
แม่
ย
เอ๋สามารถใส่พิมพ์อะไรก็ได้ด้วยนี่พวกนายเห็นไหมสวัสดีด้านซ้ายบน
เห็นว่าแต่นายพิมพ์ยังไงอ่ะเจ้าโก้
เออทำไงอ่ะ
เห็นลูกน้ำไหมตรงด้านซ้ายซ้ายล่างจะมีรูปแบบรูปแชทนะ
อ๋อ
เอ
อุ้ยสวัสด
สามารถพูดคุยในเกมีได้แต่ยังพิมพ์ไม่ได้นะทุกคนครับคือกดคำเฉพาะอย่างเดียวนะครับ
น่าจะคุยกันลำบากมากเลยอะเนี่ย
<laughs>
เออสมัยก่อนก็คงไม่ได้คุยอะไรกันมากนะอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยบูมเลย
โอ้ยนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่แน่
อ๋อแม่ โซโซด้วยสามสิบเอฟ
อะไรล่ะเจ้ากบ
พี เอส ว้า
ฮะ
อ๋อ Shark Rock Island ว่ะ
เออเฮ้ยเกาะหินฉลาม
เออ
อ๋อเหมาะกับนายเลย
เข้าไปลองดูซิมันทำอะไรในโลกนี้นะคะผมเข้าไปเลยพวกนายไป
จะเจอยาฉลามไหมนะ
เฮ้ยบางทีฉลามอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้นะเว้ย
โอ้ย
เออบรรพบุรุษนาย
เออจริงมาพระบุรุษในในปีสองพันหก สองพันเจ็ดเลยนะมาลองดูอันนี้คือ <laughs> อันนี้คืออะไร
<laughs>
ฉันเห็นแต่ก้อนหินไม่เห็นฉลามสักตัวเลยเนี่ย
เออ
ว่าหรือนี่คือเขาจะลองไปฉลามหรือเปล่าเหมือนในตัวไอ้นี่หูฉลามที่มันอยู่บนน้ำมีอาวุธให้เหมือนเดิมนะทุกคนหนังสตุ้งหนังสติ๊กเหมือนเดิม
มีอะไรไหมเนี่ย
เอ้ยทางนี้เว้ยทางนี้
ไหน
ไหนอ่ะ
ไหนไหนอยู่ตรงไหนวะ
โนนอยู่ข้างล่างอ่ะเจ้ากบโนนอ่ะ
นี่ไงฉันอยู่นี่นะ
ไหนลองไปดูซิมีอะไรอ่ะฉลาม
เออ
เนี่ยมันมีรูเว้ย
โอ้ไหนลองเข้าไปดูซิมีอะไรข้างในนะทุกคนครับ
โหทำบ้านไหนไหมแน่
อ้าว โอ้ยนี่มันเมืองชัดๆเลย
โดดขึ้นไงวะ
อ่ะ
โอเค
ก็โดดไงอ่ะเจ้ากบอ๋อโดดได้แล้ว
โอเคมาเลยพวกนายโอ้โหนี่มันคือเมืองเหตุ
โอ้
โอ้ยโอ้ยอัฐิฉลามอยู่ไหนเนี่ย
มันเป็นออกเนี่ยเหมือนว่าเป็นแบบที่ให้เราเดินเล่นนะนะแล้วก็ยิงกันมั่วซั่วนะไม่ได้มีอะไรมากแม่
ว้ายโอ้
เอ้าเอาพวกนายเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ขอโทษฉันเผลอยิงอ่ะ
โอ้โหเอเลี่ยนยังเยอะมายิงอีกเหรอโอ้โหพวกนายนี่คือลาวาในปีสองพันหก
ฉันขอลงดูหน่อยว้าวว้าว เออแล้วนายจะขึ้นยังไงอ่ะเจ้ากบ
เนี่ยเขามีเชือกให้เราอยู่
ปีนขึ้นมาเลย
อ่าเชือกปีนได้ไหมนี่ทำไมมันดูปีนไม่ได้
โดดลาวาเลยเจ้าก็
โอเค วิธีขึ้นทางลัดแหมโอเคไม่มีอะไรออกเถอะแม่แบบนี้ทุกคนครับทีม Battle Behind Enemy Lines นะครับทุกคนลองดูซิคืออะไรเหมือนจะเป็นต่อสู้นะ
โอ้หวังว่าจะมันๆหน่อยนะ
เออขอมันๆเลยขอต่อสู้กันอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ต่อสู้กันเองอะนะ
ใช่
ขอสู้กับซอมบี้ยิ่งได้ยิ่งดีเลยเนี่ย
โอ้อาวุธเหมือนเดิม
ไอชุดเปลี่ยนเว้ย
เออมาแล้วมันจะมีทีมสีแดงกับสีนี่เลยสีน้ำเงินแน่
แล้วฉลามเป็นสีน้ำเงินแล้วเราจะข้ามกำแพงยังไงเนี่ย
นั่นสิเราจะข้ามไปยังไงวะ
โอ้ยทำลายกำแพงได้เว้ยพวกนาย
โอ้ทำไงอ่ะ
โอ้ยใช้ปืน อาร์ พี จี นะ
โอเคคือโจมตีใส่กำแพงแล้วใช่ไหมโอเคมาต่อสู้เลย
มาเลย
เตอเด้อเด้อเตอเด้อเด้อมา
ไป ยิงหนังสติ๊กเลยเว้ย
นี่แน่ยิงเลย
นี่โดนหลบแบบฟิสิกส์โดนหลบแบบฟิสิกส์ปีสองพันหกอืม
เฮ้ยเข้าบ้านแล้วก่อสร้างประตู
ก่ออะไรแน่ฟันเลย
เกาะอะไรของนาย
ลุมเลยลุมเลย
นี่แน่
อย่าฆ่าจะดีแน่
นี่แน่
เออ อ
อยู่ในฉลามอ่ะ
อยู่นี่
อ้าว
โอ้ยเอเลี่ยนตายไปแล้วทุกคนมา
จะฝากด้วยจะเกิบ
กำลังมานะเอ๊ะ
ทิ้งหนังสติ๊กเลย
เอ๊ะหลบแบบระยะใกล้ไม่กลัวหรอกเอ๊ะ เอ๊ะ
ฉันรู้สึกว่ามันหันหน้ายากมากเลยอ่ะ
เออโอ้ยดื้อ โอเคเบื่อแล้วออก เดี๋ยวรอบนี้ทุกคนเรามาดูเกมสุดท้ายแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเอาตรงเริ่มเบื่อแล้วนะ
เออ engine ปี สองพันหก นี่ฉันไม่ค่อยถนัดเลย
เออจริงมากเลยเอเลี่ยน
ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่มีเกมไหนถูกใจเลยนะเนี่ย
เออ
เราจะยังไม่เจอเกมถูกใจไงพวกนายเออแต่ว่าเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วกันนะลองเล่นดู play เลย mini game world นะครับ
ขอให้แบบมินิเกมมินิเกมเยอะๆเลย
เออ
เออปัจจุบันพวกมินิเกมใน Roblox นี่คือสุดยอดมากมีหลายเกมในเกมเดียวอ่ะลองดูนี่สิ
อ่าไม่มีอาวุธอ่ะ
โอ้ยโอ้ยที่นี่มันล็อบบี้เลยอะเนี่ย
เออมันเป็นล็อบบี้ที่รอเล่นอ่ะนะ
ใช่
อ๋อนี่ไง mini game start
ว่านี่ไง โอ
โอ้ยดูมีระบบสุดๆเลยโว้ย
้ โอ้เข้ามาแล้วอ่ะ
โอ้ถือว่านี่ดูดีอยู่เนี่ยแต่เล่นมานี่
โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเขาบอกให้หลบไอ้โอ้ยมีพื้นโอ้โหพื้นหายนี่เอง
โอ้ยบอกหายอ่ะ
เออมันบอกอ๋อบอกพื้นหายนะคนเราต้องหลบนะครับโอ้ยนี่ดูดี
เอออันนี้ใช้ได้เลย
เออ สนุกแล้วอย่างนี้อ่ะ
ถือว่าเป็น map ปิดได้ดีนะทุกคนค่ะอ๋อ
อ้าวโดดทันอยู
ว้าอ้าวโอ้โหเกือบ
่
เออใช่ไหมเนี่ยดูมีความใกล้เคียงปัจจุบันดูเป็นต้นฉบับของปัจจุบันมากกันนะ
แต่ไม่สมจริงอย่างหนึ่งไม่มีโลสมัครให้เจ้ากบเติม
เออจริงเลยแหมทุกคนนี่รอทางนี้โอเคตรงนี้มาระวังตัว
ลบละ
นี่เราจะต้องแยกกันแล้วเหรอเนี่ย
เราควรแยกกันมันก็ดีนะโอ้ยมันจะมีระบบแบบว่าดูเพื่อนเล่นไหมวะนะถ้าเกิดว่าเราตายอะไรประมาณนั้นนะ
เออน่าดีรุดอยู่รุดอยู่
งั้นนายลองตายไอ้
โอ้ย
ไอ้เจ้ากบ
โอ้ยเราจะได้จะโอ้ย
อ้าวฉลามตาย
อ้าวอ๋อนี่ไงเอเลี่ยนได้ได้ point ไปแล้วอ๋อยืนดูตรงนี้ได้นะคนแต่แบบว่าเปิดจอไปดูไม่ได้นะฉันมามารอดูเกมต่อไปนะคนครับ
ฉันว่าเกมเดิมแน่ๆเลย
ถ้าเกมเดิมนี่กดออกเลย
ไอ้โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไอ้ ว่าทำไมเจ้ากบตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อจะเป็นเหมือนตัวไล่ฆ่าพวกนาย
เอออย่าไล่เลยเจ้ากบ
อ๋อมี skill บอลด้วยทุกคน
อ๋อ
นี่ใช้บอลโจมตีไปนะครับเหยียบได้ไหมเหยียบเลยได้ไหม
เจ้ากบจะตายแล้ว
อ๋ออ้าว
อ้าว
เซอร์ไวเป็นฝ่ายชนะ
ไอ้เจ้ากบตายเออ
เออเจ้ากบตายอ่ะ
เออ
เจ้ากบยิงหินโดนตัวเองแน่เลยอ่ะ
จริงอ่ะ อะไรกันนี่อะไรทุกคนเดี๋ยวเราดูเกมต่อไปเกมสุดท้ายนะคะเดี๋ยวออกแล้ว
โอ้โห
โอ้
เกมเดิมเลยนี่นะ
โอ้เจ้ากบอีกแล้ว
โอ้ยฉันจะลองตายให้นะเว้ย
เอ๊ะเดี๋ยวฉันลองยิงดู
ยิงให้โดนสิเจ้ากบ
เอ๊ะลิง
เข้าไปใกล้ๆสิ
เอ๊ะลองใกล้ๆดูอ่ะใกล้ๆดู
อันนี้ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เนี่ยมันไม่ตรงเป้าอ่ะพวกนาย
เฮ้ยงั้นนายเล็งไว้เดี๋ยวฉันอยู่ที่เดิมให้
เอ๊ะโอเค
เออ
เออเออเดี๋ยวลองเหยียบได้เหยียบได้ไหมเลยขอลองเหยียบดู
เหยียบเลยอ้าว
อ๋อเหยียบก็ตายนะคนครับ
เออ
แม่ลอยเกมหนึ่งเกมหนึ่งให้มันเป็นเกมอื่นบ้างไงเกมอะไรเอ่ยอ้าวเกมเดิมอ่ะเนี่ย
อ๋อตัวใหญ่อีกแล้วอ่ะ
ฉันได้เป็นยักษ์
โอ้โหย่
ไอ้แย
นี่แน่โจมตี
นายตีไม่โดนหรอกฉลามอ่ะ
โอ้ยตีไม่โดนก็เหยียบเลยเว้ย
โอ้ยโอ้
ไม่นะ
ตีไม่โดนนะยิงเจ้ากบด้วยเอานี่แน่
ไอ้เอาเฮ้ย
เอาเว้ยจะก็ตายอ่ะ
ทีเดียวโดนเลย
โอ้โห
เออ
มาแม่นเลยตอนนี้ฉลาม
ฉันยิงเป็นแล้วเว้ยต้องเข้ามุมมองบุคคลที่หนึ่งน่ะ
โอ้
อ๋อโอ้
โอ้ อ่ะบ๊ายบายทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราแล้วก็สั่งซื้อเสื้อเราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
เห็นภาพแบบนี้แล้วพวกนายรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบว่าคนสมัยก่อนเขาเล่นได้ไงวะ
ส่วนฉันรู้สึกอยากระเบิดว้าย
โอ้โหย
เฮ้ย อย่าทำโม
<laughs>
ดูดิระเบิดปีสองพันหกก็ยังช้าเลยเนี่ยดู
เออไม่ระเบิดสักทีอะดูดิ
โอ้ยนายจะเตะเป็นลูกบอลเลยอะเนี่ย
ลงน้ำไปแล้วอะ